นี่เขาคือน่ารักตะมุตะมิมาก ใครเนี่ยที่อยากมีนาฬิกาสมาร์ทวอทช์แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ก็แนะนำแบรนด์นี้เลยค่ะ เป็น FitFirst นะคะ เจ้าตัวเนี้ยคือถ้าเทียบกับแบรนด์แพงๆอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันทุกอย่างเลยทุกคน เพราะว่าเขามีฟังก์ชันของการออกกำลังกาย การวัดค่าออกซิเจน การวัดอุณหภูมิของร่างกายนะคะ แล้วก็มีอื่นๆอีกหลายอย่าง ใครเนี่ยที่มีนาฬิกาตัวนี้แล้วใช่ไหมคะ สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ จะเป็นนี่ค่ะ Run Fit นะคะ คือเจ้าตัวเนี้ยเขาดีตรงที่ว่าเราสามารถตั้งแจ้งเตือนได้เลย ใครเนี่ยอยากตั้งแจ้งเตือนข้อความ ไลน์สายเรียกเข้านะคะ หรือว่าพวก Facebook Instagram อะไรอย่างนี้ เขาก็สามารถแจ้งเตือนได้นะคะสำหรับใครที่ตั้งเป้าหมายไว้ในการเดินนับก้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถนับก้าวให้เราได้ด้วยนะคะ เรามีมาตรฐานในการเดินเนี่ยกี่ก้าวอย่างสมมติก้อยตั้งไว้ สี่พันเก้าร้อย ต่อวันใช่ไหมคะ นี่ก็จะตั้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยก็จะขึ้นว่า สี่พันเก้าร้อย นะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ เขายังมีโหมดนะคะ พวกโหมดสปอร์ตมีถึง สิบหก โหมด ใครเนี่ยที่อยากรู้ว่าตัวเองออกกำลังกายไปเท่าไหร่ อย่างเช่นเดินวิ่งฟิตเนส ปั่นจักรยาน ขี่จักรยาน ก็มีให้เลือกนะคะ แล้วก็มีเดินป่า ลู่วิ่งไฟฟ้า บาสเกตบอล แบดมินตัน อะไรอย่างนี้ คือมีเยอะมาก พวกโยคะ ยกน้ำหนัก แล้วก็มีนี่ด้วยค่ะ โรลเลอร์สเก็ต สำหรับใครที่แบบเป็นสาวกแบบสเก็ตอะไรอย่างนี้ ก็มีให้เลือกกันด้วยนะคะ สามารถบันทึกได้ หรือว่าพวกการจับอัตราการเต้นของหัวใจก็สามารถวัดได้เหมือนกัน คือเขาแบบครอบคลุมมาก นี่เลยค่ะทุกคนสามารถกดได้ นี่เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกาใช่ไหมคะ แล้วก็กดไปอีกที อันนี้เป็นการก้าวเดิน เนี่ยค่ะ เราก็จะรอ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนระยะทางนะคะ นี่อันนี้เป็น อันนี้เป็นแคลอรี่ที่เราออกไป อืม แล้วก็กดต่อไปได้เลย คือเขาดีมากนะคะ นี่ตอนนี้วัดอุณหภูมินะคะ แล้วก็จะลองวัดอุณหภูมิดู แล้วเราก็จะได้รู้ว่าอุณหภูมิเราเนี่ยสูงเท่าไหร่นี่ อย่างตอนนี้ก็ สามสิบหกจุดสาม เขาก็จะบอกเลยนะคะ หรือว่าใครที่อยากวัดอัตราการเต้นของหัวใจ นี่เขาก็จะ test อยู่นะคะ ว่าตอนนี้เท่าไหร่ เวลาออกกำลังกายอยากรู้ว่าแบบ heart rate เราเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็สามารถวัดได้นะคะ จะ test ได้หลายอย่างนะคะ อย่างพวกวัดออกซิเจนอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้เจ้านาฬิกาตัวนี้ได้เลย คือเขาครอบคลุมทุกอย่างเลยทุกคน ไม่จำเป็นต้องซื้อนาฬิกาแบบแพงๆอะไรเงี้ย หลักหมื่น ตัวเนี้ยหลักพันก็จับต้องได้นะคะทุกคน สำหรับใครที่เป็นแบบสายออฟฟิศอยากมีนาฬิกาหรือแบบอยากออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ แล้วรู้สึกว่าแบบเออไม่อยากได้ของแพง รู้สึกว่า บางอย่างอะถูกแล้วดีมันมีอยู่จริงนะทุกคนก็อยากจะบอก และตัวเนี้ยใช้ได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน แต่ถ้าใช้เป็นในโหมด standby อยู่ได้ ยี่สิบ วันเลยนะ ก็คือแบบไม่ต้องชาร์จบ่อยๆ และเขาดีตรงที่ว่าเขาชาร์จในตัวถอดสายนะคะด้านนี้ออกมา แล้วเราก็สามารถเสียบกับที่ชาร์จได้เลย ก็คือง่ายมากชาร์จใช้เวลาชาร์จ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แล้วทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้สามารถใส่เขาเรียกอะไรนะ ล้างมือได้ อาบน้ำได้ แต่ว่าน้ำไม่ลึกนะคะทุกคน ก็คือโดนน้ำได้ในระดับหนึ่ง ก็คือโอเคแล้ว อย่างสมมติช่วงนี้เราต้องล้างมือบ่อยๆ แล้วก็สามารถล้างมือได้เลย โดยที่ไม่ต้องถอดนาฬิกาออกนะคะ ใครอยากมาตามนาฬิกาสวยๆตามก้อยเนี่ยไปตามกันได้เลยนะคะทุกคน ไปแล้วบ๊ายบาย
ยังไม่จบแค่นี้เขายังมีสายให้เลือกอีกห้าสีด้วยนะ